นี่ดอกสุดยอดครับ ดอกขนาดไหนครับเท่าฝ่ามือผมเลยครับ ดูนี่นะครับ นี่ครับ ฝ่ามือมันใหญ่ขนาดไหนนี่ดอกเท่าฝ่ามือ แล้วข้างในอีกนะครับ บานหมดแล้วครับโรยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ดอกสวยนะครับ นี่ครับเท่าฝ่ามือหมดเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับ ป่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนข้างหลังผมนี่นะครับ แต่ตอนนี้น้ำท่วมแล้วครับ ไปดูครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ป่าก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นคันอย่างนี้นะครับ เห็ดขึ้นดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ไปครับ ไปรับชมกันครับ ว่าผมจะได้สักกี่ดอกนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ที่ผมให้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ไปลุ้นกันนะครับ นี่ครับปลวกนี้เคยขึ้นนะครับ มาประจำทุกปีนะครับ ไปลุ้นๆครับ เจอแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกนะครับ บานแล้วนะครับ นี่นะครับ สามดอกสี่ดอกนะครับ แน่นอนสุดยอดอีกแล้วครับวันนี้ นี่นะครับ สุดยอดครับวันนี้ อีกแล้วครับนู่นครับ ยอดเลยครับ นี่มีดอกตูมด้วยนะครับ ดอกตูมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เจออีกแล้วครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเต็มเลยนะครับ นี่ครับอีกดอกนี่อีกดอกนะครับ นี่นะครับเต็มเลยนะครับ สุดยอดไปเลย คุ้มนะครับ วันนี้คุ้มครับนี่นะครับ นี่กำลังขึ้นนี่อีกนะครับ นี่ดอกสุดยอดครับ ดอกขนาดไหนครับเท่าฝ่ามือผมเลยครับ ดูนี่นะครับ นี่ครับ ฝ่ามือมันใหญ่ขนาดไหนนี่ดอกเท่าฝ่ามือ แล้วข้างในอีกนะครับ บานหมดแล้วครับโรยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ดอกสวยนะครับ นี่ครับเท่าฝ่ามือหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูดอกนะครับเท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ นี่ด้วยนะครับ ครับเมื่อกี้ผมเจอดอกใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับใช่หรือเปล่า นี่นะครับ ดอกเริ่มเลยนะครับ ใช่นะครับ นี่ครับ โอ้โห หนาม ดอกเริ่มเลยนะครับ เจออีกแล้วครับเพื่อนๆครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ดอกใหญ่มากเลยนะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บกันนะครับ เดี๋ยวหาที่เก็บเหมาะๆก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อน ดอกใหญ่มากเลย นี่ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดูดอกนะครับ ใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับ โอเค นี่นะครับ ปลวกแบบนี้นะครับ เห็ดโคนส่วนมากจะขึ้นนะครับ นี่นะครับ แต่น้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เป็นแนวคันอย่างนี้ครับ เสียดายที่น้ำท่วมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่เจออีกดอกแล้วนะครับ ทางนี้อีกสองดอกครับนี่ครับ นี่นะครับ ทางนี้อีกสองดอกนะครับ ปลายนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ดอกสวยๆเลย นี่นะครับ ดอกเบ้อเริ่มเลย รากเบ้อเริ่มเลยนะครับเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวจะไปเอาอีกสองดอกข้างหน้านะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดอกเบ้อเริ่มเลยครับ นี่ครับ จะเต็มถุงอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็พอได้แกงนะครับ สองถุงใหญ่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ก็พอได้แกงนะครับ นี่นะครับ นี่เกือบเต็มถุงนะครับ แล้วนี่ครับอีกถุงหนึ่งนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ นี่นะครับ ได้สองถุงใหญ่นะครับ